มาต่อเลยครับพี่น้องครับที่งานศ.ราชวงศ์นะครับศ.ราชวงศ์ครับศ.ราชวงศ์นะครับศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับมัดเด็ดมัดใหญ่ประจำรายการคอมมูนี่เลยนะครับ
ให้ อุ่นใจ เด้อแฟนเด้อ
ศ.ราชวงศ์นะครับ
แฟนแฟน เด้อ
ศ.
สาม
ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับ
สองหนึ่งเอ้า
ไปลูกป้า
ไปจ้า
ไปลูกป้าไปลูกป้าไปได้นะครับ ไปได้นะครับ
การเดินทางถือว่าดี
ศ.
ไปทางโลก
ราชวงศ์นะครับ
เป็นราคาสูงท่าน ดึงกันลุ้นกัน
ไปได้นะครับศ.ราชวงศ์นะครับ
เบียนตัวออก
ล่างไปลูกล่างไป
สามสิบห้า
เห็นแล้วนะครับติดแล้วนะครับ
ยัด ติดเรียบร้อย พี่น้องเบิ่งมือไฟแรงมือมันยังไฟพุ่งอยู่
ติดแล้วนะครับศ.ราชวงศ์นะครับ
สบายใจ เดี๋ยวมันก็ลงมากแล้วเราพ้นมันอยู่
อ่ะลุ้นกันนะครับ
เออมาเบิ่งน้ำกันทุกคนเออ
ครับ ตามมาลุ้นหางไฟครับ
ทำงานไปก็ไป
ศ.
เดี๋ยวเราต้องเดียวดอก
ราชวงศ์นะครับแชมป์ จี้ลี่เลย
สบายสบาย
การถึงงานศ.ราชวงศ์นะครับพี่น้องครับจังหวะแรกถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับ
ด้านขวาของขาวขโมนะครับที่ยื่นออกมาทางด้านขวาเลยครับในช่องลำเลียงครับบันไดหางครับ
เบาดีมากๆเลย
เบาดีมากๆเลยนะครับสุดยอดนะครับทีมงานศ.
อยู่ที่ระดับเลย
ราชวงศ์นะครับ แชมป์จังรูปพี่น้อง เอ้ยเอาสองคนได้
คอยโยกคอยเคลื่อนคอยหมุนตีก็แค่เบา
โอ้ยสุดยอดนะครับทีมงานศ.ราชวงศ์นะครับ
ๆยังไม่สรุปยังไม่เบเบอร์ครับดูกันไปเรื่อยๆ
อ่าหนึ่งสองสามครับโอเคโอเคครับเยี่ยมเลยครับผมโอ้หวานเจี๊ยบครับ
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
<laughs> เอ้ย
อยู่ในกลุ่มขาวไล่ๆครับ ที่น้ำเงินสลับเป็นช่องห่างๆนะครับ
มันมันนะเนี่ยเอ้
มาหาขาวก้อนใหญ่ๆโอกาสบังครับบางนี้หางนี่
ย
บังแน่นอน
ก้อนนี้ ก้อนนี้บังนะครับ
ศ.ราชวงศ์มันมันเนี่ยเจ้าบาทเนี่ยครับ
สองร้อยผ่านไป
โอ้สุดยอดนะครับ
ขาวไล่ๆครับก่อนที่มาหาหัวแกงสามหัวนะครับ
เบาวะครับเบาวะ โอ้เบามากๆเลยครับเนี่ยเบาเลยนะครับ
อยู่ในป่า ขาวๆแล้วมันจะมีกลุ่มเท่าๆครับ
มามาพอเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเลยนะครับไปบอกกันได้เรามาเบิ่งน้ำกัน
เก้าสิบผ่านไป
มาตอนนี้ทัดเยอะ
มาเลยพี่มา
หวานเจี๊ยบนะครับพี่น้อง
เบิ่งครับท่าน ในเมฆดำนั่น